ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คืนนี้ขอเวลาใน อี พี สิบ นะคะ ขอมาพูดในเรื่องที่ว่าทุกอย่างในชีวิตเรา ไม่มีอะไรฟรีค่ะ ทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย วันนี้นะคะก็ดีใจกับการออมเงินเข้าสหกรณ์ของตัวเอง ทะลุ หนึ่งล้านบาท เป็นความภาคภูมิใจเพราะเคยตั้งเป้าเอาไว้ในชีวิตว่า ทุกบัญชีจะต้องมี หนึ่งล้าน ตอนนี้ทุกหลายๆบัญชีนะคะ ก็กำลังทยอยเดินทางตามๆกันไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลัง ก้าวอยู่บนเส้นทางแห่งการออมนี้นะคะ แพนจะบอกว่า วันนี้ขอบคุณคำชมเชยเนาะ ที่ว่าพี่แพนออมเก่งจังเลย แต่จะบอกว่าทุกอย่างในชีวิตอะค่ะ มันมีราคาของมัน เหมือนคุณท็อปแห่ง Bitkub ใช่ไหมคะ เขาก็เป็นคนที่ มีราคาที่ต้องจ่ายเนาะ เขารวยตอนนี้น่าจะ สามพัน ล้านและจากการที่เขาขาย หุ้น Bitkub ให้ เอส ซี บี ใช่ไหมคะ แต่เขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าทุกอย่างที่เขาทำอ่ะมันแลกมาด้วยสุขภาพ เขาไม่มีเวลาออกกำลังกาย ไม่มีเวลาส่วนตัว ไม่ได้เที่ยวเล่น ไม่มีสังคมใดๆเลย นอกจากงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นราคาที่เขาต้องจ่ายเพื่อแลกกับ สิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้ในชีวิตเขาถูกไหมคะ ตั้งแต่ประโยคนี้ไปนะคะ ถือเป็นความเชื่อของแพนล้วนๆแล้วกันเนาะ แพนเชื่อว่าที่แพนมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย เพราะว่า แพนมีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัด เป้าของแพนคือแพนอยากจะเป็นตำนานอะไรสักอย่างให้กับลูก ไม่ต้องเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่อะค่ะ แต่อยากให้ลูกๆเนี่ยเขาจำได้ว่า ระหว่างที่แม่มีชีวิตอยู่เนี่ย แม่มุ่งมั่นในเรื่องอะไร แม่ใช้ชีวิตยังไง แม่มี แนวความเชื่อในเรื่องไหน ถามว่ากว่าที่เราจะมาถึงวันเนี้ย เราต้องแลกกับอะไรบ้างเนาะ สำหรับแพนน่าจะแลกมาจากการที่ ต้องใช้สินค้ามือสองค่ะ รถมือสอง เสื้อผ้ามือสอง มาเกือบครึ่งชีวิตนะคะ แลกกับการไม่ตามเทรนไอทีทุกชนิด มือถือเนี่ยต้องพังคามือค่ะถึงเปลี่ยน ไม่มีเครื่องสำอางมากมาย ทุกอย่างต้องใช้เกือบหมดถึงจะซื้อใหม่ แลกกับการงดออกไปงานสังสรรค์ช่วงปลายสัปดาห์กับกลุ่มเพื่อน แลกกับการที่เราต้องตั้งใจเรียน เพราะว่าเราอยากจะให้ตัวเองมีรายได้เพิ่ม แลกกับการออกกำลังกายเพื่อจะได้ไม่ป่วย ไม่ต้องไปหาหมอ แลกกับการอ่านหนังสือช่วงสอบการเงิน อดดูซีรีส์เรื่องโปรด เพื่อให้เราสอบ ไอ ซี License ผ่าน และได้มาทำงานบลจ.
แลกกับการไม่มีเวลาให้ลูกๆในบางครั้ง เพราะบางทีก็ต้องเดินทางไปสอนฟรี เพื่อสร้างเครดิตให้กับตัวเอง ทุกอย่างมันคือการแลกค่ะ แลกกับการหักห้ามใจบางอย่าง เราก็อยากสวยอยากงาม อยากมีของใหม่ อยากตามเทรนด์ อยากอวดนู่นอวดนี่ใช่ไหมคะ แต่ทุกอย่างต้องแลกค่ะ แต่ถ้าเกิดคนที่ซื้อของใหม่ เขาผิดไหม เขาไม่ผิด ความสุข ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด แต่ความสุขของแพน แพนรู้ว่าแพนกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมต้องใช้สินค้ามือสอง เพื่อเอาเงินมาออม เพราะเรารู้ว่าเมื่อเรามีเงินออม มันทำให้เราอุ่นใจ ทำให้เรารู้สึกว่า ณ ปัจจุบันและอนาคต อะไรที่เป็นแบ็คให้เรา ให้เรารู้สึกอุ่นใจ ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม ฉะนั้นค่ะ เราทุกคนสามารถที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิด เหมือนบางทีแพนถามลูกๆนะคะ ลูกๆยังไม่อยากมีบ้านมีรถเลย เขาอยากจะไปท่องเที่ยวด้วยซ้ำ เพราะเขารู้สึกว่าประสบการณ์ในการท่องเที่ยวทั่วโลกต่างหากคือความสุข เพราะฉะนั้นเราไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิดในการที่เราจะเลือกทำอะไร อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะ แพนเชื่อว่าในโลกนี้ค่ะ ไม่มีอะไรที่เราได้มาฟรี ทุกอย่างเราต้องแลกมา และถ้าเราแลกมันมาแล้ว เราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราได้แลกไป สำหรับแพน การที่เป็นคุณแม่ ที่เห็นลูกๆมีความสุข เป็นตัวอย่างให้กับเขาในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันดี เวลาที่เราไม่อยู่ เขาสามารถที่จะเห็นแนวทางของเรา จะทำตามหรือไม่ทำตาม อันนี้เราคงบังคับลูกๆไม่ได้เนาะ แต่เราแค่ทำให้เขารู้ว่า ทุกอย่างในชีวิตเนี่ย มันมาตามความคู่ควรที่เราทำ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ดี เราก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีกลับมา มันเป็นความยุติธรรมของโลกค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนให้กำลังใจและก็ชื่นชม แพนก็หวังว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับลูกของแพน แล้วถ้าเกิดใครคิดว่าแพนสามารถเป็นไอดอลเนาะ หรือว่าเป็นพี่ที่ให้คำแนะนำหรือเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องต่างๆได้ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย แพนเองก็จะพยายามต่อไปนะคะ ขอบคุณตัวเองนะคะ ในหลายๆเรื่อง แล้วก็ที่สำคัญคือ อยากจะฝากนะคะว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นว่ามันสำคัญมากพอในชีวิตเราเนี่ย เราจะให้คุณค่าและให้เวลากับมัน และเราจะทำสิ่งนั้นเพื่อสิ่งที่เราให้คุณค่าเสมอนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ แล้วก็ทำตามฝันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ